สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเพิ่มใบนำจับให้ได้เยอะๆนะครับผม ก็คือการที่เราจะกดรับ เราต้องขึ้นไปสู่อันดับที่สูงๆก่อนนะครับผมเหมือนตอนนี้ผมถอดตัวละครแล้วให้คนอื่นตีลงมาอยู่อันดับที่ 1,500 นะครับ ใบนำจับผมจะอยู่ที่ 34,800 ถ้าผมตีขึ้นอันดับประมาณที่1 ถึง 10 อย่างเงี้ย มันจะได้ประมาณเกือบแสนดีไม่ดีได้เป็นแสนนะครับผมน่าจะได้แสนอัพ200,000เลยก็ว่าได้ มันคิดยังไง มันคิดจากจำนวนชั่วโมงตอนตรงขวามือตรงนี้นะครับผม ก็คือตอนนี้ของผมมันเป็น 6 ต่อชั่วโมง ก็คือ 6 ต่อชั่วโมงก็คือจำนวนชั่วโมงที่เราสะสมไว้ที่เรายังไม่กดรับนะครับ สมมุติวันนี้เที่ยงเราเพิ่งกดรับไป แล้วก็มันจะนับไปวันต่อไป ถ้าเป็นเที่ยงปุ๊บ มันจะนับเป็น 24 ชั่วโมง ก็คือถ้าเราทีละ 10 เราก็จะคูณ 24 เข้าไป แล้วก็ถ้าเราค้างไว้ไม่รับเลยอ่ะ มันยิ่งจะได้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ผมก็ค้างไว้นานแล้วแหละ เดี๋ยวจะตีขึ้นไปที่ 1 แล้วก็รับให้ทุกคนดูนะครับผมว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนเนาะ ผมตีเลย รีอ่ะสัก 500 ตี 500 กันละกัน ถือว่าดีแล้วแหละ น่าจะไม่แพ้เนาะ ทีมนี้แพ้เปล่าวะ ไม่ใช่ว่าแพ้เขานะปล่อยไปเลย น่าจะขึ้นสู้ได้ เร่ง speed คูณ 3 นะครับผม เดี๋ยวเรามาเร่งขึ้นที่ 1 นะครับผม คาดว่าน่าจะตีที่ 1 ไหวนะ จาก 34,000 นะครับ มาดูว่ามันจะขึ้นได้สักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการหาใบนำจับนะครับผม เราก็พยายามอย่าเพิ่งไปกดรับ สะสมไว้ก่อน เวลาที่เราจะรับก็ค่อยขอ อาจจะเป็นคนในเซิร์ฟ หรือคนรู้จักที่อยู่อันดับดีๆนะครับผม หรือเราอยู่อันดับดีๆอยู่แล้ว ก็กดรับได้เลย อันนั้นก็ไม่มีผลนะครับผม โอ้โห เจอสะท้อนอย่างแรง โอเค ตอนนี้ยังเป็น 34,000 ผม ถ้าผมกดเข้ามาในร้านค้าก็คือร้านของใบนำจับนี้จะมีพวกกลุ่มหมวกฟางหลัง 2 ปีเนาะ แล้วก็มีเรือของ ทาฟาก้ารอกับเรือบาลาติเอนะครับผม อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้เนาะ ผมว่าไม่คุ้มแลกพวกตัวละครดีกว่า แลกพวกชอปเปอร์ พวก ซันจิ อันนี้จะดีนะครับผม กลับมาดูเป็น ตอนนี้ของเรา 34,000 อยู่ เดี๋ยวผมจะ refresh ทีเดียวเลย หรือว่ารีเป็น ตอนนี้ให้ดูเลยว่า เดี๋ยวผมรีตอนนี้ให้ดูก็ได้ ตอนนี้ 34,000 มันเป็น 6 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะกดออก แล้วกดเข้ามาใหม่นะครับผม เมื่อกี้ผมกดออกไปแล้วแล้วเข้ามาใหม่ สังเกตว่ามันจะเป็น 8 ใบต่อชั่วโมงนะครับผม มันเด้งขึ้นมาเป็น 46,000 แล้ว เดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับผม เราจะตีขึ้นที่ 1 แล้วค่อยดูกันทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ คาดว่า น่าจะไหวนะครับ 235 โอเค เดี๋ยวเราต้องจัดตัวใหม่นะ ผมจัดตัวมั่วเกิน โหลูฟี่อย่างแรง ถึงปะเนี่ยถึงปะเนี่ยไม่รู้ว่าจะตีที่1ไหวหรือเปล่านะ76อ่ะน่าจะได้76เดี๋ยวขอจัด เรือดีๆหน่อยครับผมจะได้แบบทีเดียวจบๆ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ เสร็จนี้ รอ ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งวะ โซโลจูโร่เลย อ้าวโซโลมา ซันมาด้วย ปั๊บซันจิโอเคเราจะเน้นเป็นเซตนี้ดีกว่าผมคาดว่า น่าจะดี ลุยกันต่อนะครับผม จาก 34,000 เนาะตอนแรกที่ผมกดไอ้นั่นนะครับผม 34,000 มาดูว่า 34,000 ผมจะเด้งถึง 200,000 หรือเปล่า โอ้เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยไม่มีเซนโงคุคุ้มโล่ให้ ตัวตายตัวท้อนหมดเลยเนี่ย เกือบไปเกือบไป ตอนนี้เราอยู่อันดับที่76นะครับ ก็ขอ refresh เจออันดับที่ต่ำที่สุด25ต่ำสุดน่าจะ25ถ้าเจอ25เดี๋ยวผมกดเลย เจอ26 26ก็เอาวะเจอ23ฟุกเฉย รัวไปเลยนะครับผมเจอทีมไหนก็ได้ โอ้โดดดำดูดมานาวหมดเลย โอ้เซตโต้ผมโดนอะไรเมื่อกี้เซตโต้เราเกือบตายเลย โอ้อย่างถึก โอเคตอนนี้ก็อันดับ23แล้วนะครับผมเสียเพชรรีหน่อย12 10ต่ำสุดเราเจอ10อยู่ที่6เฮ้ยเจอที่6ด้วยตี6 6ก็น่าจะเจอ1เลยผมคิดว่านะ6น่าจะเจอไปเจอ1เลย อันนี้เราแพ้แน่นอนเลยว่ะเซตโต้เนี่ย ทีมสุดท้ายโอ้โหต้องมาเสียเวลาจัดทีมใหม่อีก สู้ไม่ได้นะเนี่ยอันนี้ก็เฮ้ยเซตนี้เขามีเทาสั้นอันนี้เราแพ้ อันนี้เราก็น่าจะแพ้เซตโต้นะครับผมทีมแรกเขาอย่างกากเลยลองดูแล้วกันแพ้ค่อยกดใหม่ ผมว่าแพ้ว่ะ ทีม damage เรามาอยู่โอ้โหเนี่ย ตอนนี้เซตโต้โดนคุมวะล้างมีล้าง อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเฮ้ย โลโดฟามิงโกสามารถกันเซตโต้ได้นี่หว่า โอ้โหลูฟี่ทรยศโดนเรือ โดฟามิงโกคุมเมื่อกี้เนี่ย โหตัวเปอร์เซ็นต์เลือดไอ้นั่นเราตายว่ะ สโลจูโร่ก็ตายไปแล้ว แพ้จริงด้วย รีใหม่รีใหม่ เจอที่6ใหม่เราต้องจัดทีมใหม่นะครับผมจัดแค่ตัวละครแล้วกัน ทีมแรกก็น่าจะเอาอะไรก็ได้มั้ง ไปเอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้แม่งแบบ เจอคุมหน่อยตายเลย นี่เดี๋ยวมาดูเซตโต้เรานะครับเซตโต้เรากับเซตโต้เขาน่าจะสู้เซตโต้เราไม่ได้เพราะว่าเซตโต้เราโหสาย damage สาย skill ล้วนๆโอ้โหดูยิงยิงเป็นยิงนะครับ เรียบร้อยเลือดเรายังเต็ม โอเค ต่อไปก็รีเจอที่1เลยละกันน่าจะ เจอโอเคครับผมเจอ โอเคครับผมเราขึ้นที่1ได้แล้วเดี๋ยวมาดูว่าใบนำจับมันจะเท่าไหร่นะครับ คาตาคุริแบบยืนอย่างแข็ง โอ้โห พลังของเรือเทาสั้นนี่แบบสุดจัดจริงๆ โอเค เราปล่อยทีม2เรามาสู้ทีม3แทนนะครับผม โอเค ทีม3ก็ชนะขาดลอย ก็ตอนนี้อยู่อันดับ1แล้วนะครับ ตอนแรกเรา 34,000 ผมจะ refresh ให้ดู เดี๋ยวผมจะ refresh ผม refresh มาเป็น 190,000 นะครับผม โอ้โห โคตรเยอะ 190,000 นะครับผม เยอะเกิน อันนี้ก็ถือว่า คุ้มนะครับผม ทีนี้ก็พอเราขึ้นที่1ปุ๊บ เรากดรับ เราจะได้มาเป็น 190,000 นะครับผม จากตอนแรกมันอยู่แค่ 34,000 เนาะ ตอนนี้ก็สามารถรับได้เป็น 190,000 แล้วนะครับผม สังเกตว่าถ้าเรากดรับตอนนั้นน่ะ เราจะเสียไปเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วพยายามตีขึ้นระดับดีๆนะครับ เราถึงจะได้เป็นใบนำจับที่เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ตีขึ้นมาอันดับ1ไง ก็เลยได้เยอะขึ้น หลังจากที่เรารับเสร็จจำนวนชั่วโมงสะสม มันก็จะเริ่มเป็น0นะครับ ถ้าผมค้างไว้ที่1 อย่างนี้ มันก็จะขึ้นชั่วโมงหนึ่งได้ 33 ใบ ถ้า 10 ชั่วโมงมันก็จะได้ ไอ้330 สมมุติว่าผมดองไว้ 100 ชั่วโมง ถ้ามันเป็น 33 อย่างเงี้ย มันก็จะเอามาคูณกับ 100 นะครับผมก็จะเป็น 3,300 แต่ถ้าผมดองไว้แค่แต่ถ้าไอ้จำนวน drop ผมมันอยู่อันดับ 1,500 เป็น 6 อย่างเงี้ย มันก็จะเอา 6 มาคูณกับ 100 ก็จะได้แค่ 600 นะครับผม มันก็จะได้น้อย เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะดันขึ้นมาอันดับสูงๆ เพื่อที่จะให้จำนวน drop ต่อชั่วโมงมันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันจะได้คูณกับจำนวนชั่วโมงที่เราสะสมเนาะ ยังไงก็ก่อนจะรับดันกันขึ้นให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางในการเก็บใบนำจับนี้เพื่อที่จะเอามาแลกตัวชอปเปอร์นะครับ ชอปเปอร์ยังคงจำเป็นมากเลย มีรี skill ให้รี mana ให้เพื่อนด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ